สวัสดีค่ะพบกับดิฉันเบียหวาน วันนี้ดิฉันจะพาทุกคนไปสถานที่แห่งหนึ่ง ซึ่งเป็นสถานที่ชาวพะเยาของเราเคารพสักการะบูชา และซึ่งเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งหนึ่ง ซึ่งตั้งอยู่ณที่ 692 ตำบลเวียง อำเภอเมืองพะเยา จังหวัดพะเยา ตั้งอยู่ถนนพหลโยธิน ห่างจากตัวเมืองพะเยาไปทางทิศเหนือประมาณ 1,000 เมตร
ดิฉันเชื่อว่าหลายๆคนคงคิดไม่ออกว่าการที่เราจะไปเที่ยวที่ไหนนั้นทำไมต้องเป็นวัด วันนี้ที่ฉันจะพาไปนั้น คือวัดที่ชาวบ้านละแวกนั้นเคยสัมผัสมาก่อนว่า เป็นวัดคู่บ้านคู่เมืองพะเยา เป็นพระอารามหลวงชั้นตรีชนิดสามัญ และเป็นวัดพัฒนาตัวอย่างโดยสร้างขึ้นในระหว่างปีพุทธศักราช 2034 ถึง 2067 พระประธานเก่าแก่ในพระวิหารหลวง ศิลปะเชียงแสนที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในล้านนา มีขนาดหน้าตักกว้าง 14 เมตร และสูง 16 เมตร สร้างจากอิฐมอญผสมกับปูนขาว
ค่ะแล้วเราก็มาถึงกันแล้วนะคะวัดศรีโคมคำซึ่งเป็นวัดที่ชาวพะเยาของเราเคารพนับถือกันนะคะ ไปชมความงามของวัดศรีโคมคำกันเลยค่ะ
วัดศรีโคมคำ เป็นวัดคู่บ้านคู่เมืองพะเยา เป็นพระอารามหลวงชั้นตรี ชนิดสามัญ และวัดพัฒนาตัวอย่าง ชาวเมืองพะเยาทั่วไปนิยมเรียกว่าวัดพระเจ้าตนหลวง ซึ่งเป็นที่ประดิษฐานพระเจ้าตนหลวง โดยสร้างขึ้นในระหว่างปีพุทธศักราช 2034 ถึง 2067 พระเจ้าตนหลวงเป็นพระประธานเก่าแก่ในพระวิหารหลวง ศิลปะเชียงแสนที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในล้านนา มีขนาดหน้าตักกว้าง 14 เมตร และสูง 16 เมตร สร้างจากอิฐมอญผสมกับปูนขาว ชาวพะเยาถือเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง เดือน 6 ของทุกปีจะมีงานนมัสการพระเจ้าตนหลวง ตามตำนานพระเจ้าตนหลวงสร้างขึ้นเมื่อปีประมาณ พ.ศ. 2034 โดยอยู่ในความอุปถัมภ์ของพระเมืองแก้ว เจ้าผู้ครองเมืองเชียงใหม่ และพระยาเมืองตู้ เจ้าผู้ครองเมืองพะเยา ในสมัยนั้น เจ้าอาวาสรูปแรกที่ปรากฏในตำนานคือ พระธรรมปาล ได้เขียนตำนานพระเจ้าตนหลวงออกเผยแพร่ มีสมุดข่อยบันทึกว่า วัดศรีโคมคำ เป็นวัดมาแต่โบราณกาล แต่ยุคหลังบ้านเมืองตกอยู่ในสงคราม ต้องอพยพโยกย้ายไปอยู่ตามหัวเมืองที่ปลอดภัยจากข้าศึก ทำให้บ้านเมือง วัดวาอารามรกร้างว่างเปล่าไป ต่อมาภายหลังได้สถาปนาเมืองพะเยาขึ้น บ้านเมืองก็ดี วัดวาอารามก็ดี ก็ได้รับการบูรณะปฏิสังขรณ์ขึ้นใหม่ตามลำดับ ถึงปีพุทธศักราช 2465 พระครูศรีวิราชวชิรปัญญา เจ้าคณะแขวงเมืองพะเยา เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ ทางฝ่ายบ้านเมืองคือ พระยาประเทศอุดรทิศ เจ้าผู้ครองเมืองพะเยา ร่วมกันไปอาราธนาท่านครูบาศรีวิชัยจากจังหวัดลำพูน มาเป็นประธานในการสร้างพระวิหารหลวงและเสนาสนะต่างๆ จนสำเร็จบริบูรณ์ กระทั่งเมื่อวันที่ 17 เมษายน พุทธศักราช 2523 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลปัจจุบัน ได้โปรดเกล้าพระราชทานยกฐานะขึ้นเป็นพระอารามหลวง นอกจากนี้ยังมีพระอุโบสถกลางน้ำ ซึ่งเป็นศิลปะแบบล้านนาประยุกต์ สร้างขึ้นโดยแรงศรัทธาของพุทธศาสนิกชน ทั้งมวลจากทั่วประเทศ พระเจ้าตนหลวงหรือพระเจ้าองค์หลวง มิใช่เป็นแต่เพียงพระพุทธรูปคู่เมืองพะเยาเท่านั้น แต่ถือเป็นพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองอาณาจักรล้านนาไทยด้วย ในช่วงเดือน 6 ของทุกปีประมาณเดือนพฤษภาคม ตรงกับวันวิสาขบูชา จะมีงานนมัสการพระเจ้าตนหลวง หรือเทศกาลแปดเป็ง จะมีประชาชนในจังหวัดพะเยาและจังหวัดใกล้เคียงมาร่วมงานเป็นจำนวนมาก เนื่องจากการก่อสร้างพระเจ้าตนหลวงเมื่อครั้งสมัยที่ยุคทองทางพระพุทธศาสนาของล้านนา ประชาชนจึงเชื่อว่าพระเจ้าตนหลวงคือตัวแทนของพระพุทธเจ้า ใครที่ได้มากราบสักการะแล้ว จะทำให้เกิดความเป็นสิริมงคลอยู่ดีมีสุขตลอดไป
ค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้เราก็ได้ไปชมความงดงามของวัดศรีโคมคำกันแล้วนะคะ และก็ได้กราบองค์พระพุทธรูปพระเจ้าตนหลวงกันแล้วนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอลาผู้ชมไปก่อนขออนุญาตไปทำบุญต่อนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ